หนึ่ง สวัสดีค่ะน้องพิงกี้ค่ะวันนี้ว่างจากงานละคร
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องมาฟื้นฟู
ค่ะ สภาพผมอย่างที่พี่แจ็คนัดมาเนาะ
ผมนิดนึงนะคะเพราะว่า ใช่เพราะว่าเขาเรียกว่าทรีทเมนต์กระชากวิญญาณผม
<laughs> กระชากวิญญาณผมน้องแห้งมากไปม้วนผมบ่อยเหรอคะ
ทุกวันเลยค่ะทุกวันเลยค่ะปลายหนาวเพิ่งกลับมาเมื่อเช้า
เออ เอาหนูกลับมาจากไหนคะ
จากอินเดียค่ะ
พี่แจ็คขอบคุณมากเห็นหิ้วครีมมาจากอินเดีย
ใช
ทาแล้วหนวดพี่ไม่ขึ้นใช่ไหม
่ <laughs>
<laughs> ทาแล้วหนวดพี่จะขึ้นเหมือนอินเดียไม่ใช่นะคะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่
อ๋อเห็นคุณแม่หิ้วมาหลายเลย
<laughs> มาฝาก
ขอบคุณมากอันนี้ครีมตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรคะ
ช่วยโอ้โหฟื้นฟูความ
ไม่ของพี่อะที่ว่าครีมซื้อมาหน้า
อ๋อเหรอคะ อ๋อช่วยทำให้หน้าใสค่ะกระจ่างใส
กระจ่างใสนะจากที่กลัวมีหนวดขึ้นไม่เป็นไร ก็ทีนี้ได้ทำผมแล้ววันนี้กระชากวิญญาณสุดฤทธิ์ผมน้องพิงกี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงเดี๋ยวเรากลับมาให้เพื่อนๆดู Socialcam ก็ติดตามดูว่า Brazilian Blowout เนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นน้องทำนี่รอบที่2แล้ว
รอบที่สอง
รอบแรกแล้วผมมันแห้งมากเลยใช่ไหม
ใช่เพราะหายไปนานมากนะคะ
3 เดือน
ใช่ อืมเห็นไหมคะความ
ใช
แห้งของมันจนกระทั่งอันนี้คือแบบไม่ไหวแล้วจริง
่ แล้วตอนที่หลังจากทำภาคแรกอะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงผมมันนุ่มหรือมันยังไงเพื่อนๆอยากรู้
ๆคือหลังจากที่ทำไปเนี่ยผมมันจะแบบว่าเวลาออกในกล้องอะค่ะมันจะเงาแล้วมันก็จะดูแบบว่า
มันจะดีกว่า
มันจะดีกว่าเดิมมากแล้วก็ต่อให้จะทำสารพัดเนี่ยผมก็ไม่เสีย
มันก็ยังไม่เสียมาก
ไม่เสียแล้วก็แบบ คือ3 เดือนอะกว่าจะนี่คือแบบเราโดนทุกวันเลยมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้ต้องมาทำเลยค่ะ
แล้วมันแห้งเนาะตอนแรกใส่ปุ๊บมันนุ่มมันลื่นกว่า
ใช่
มันเติมเต็มเคราตินค่ะขอบคุณมากนะน้องนะเดี๋ยวยังไงตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะ
ใช่ ได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ